เอามาเออมามา ไป
ป้าบเข้าให้เออโดนไปอีกชุดแล้วครับแหมกวนพี่เขาดีนักเออรอบแรกเนี่ยมันไม่สะใจพอหรือไงเดรก
เอาละครับนี่คือสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะครับเกมนี้เกมลำเลียงแป้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทีม B เขาจะลำเลียงไปได้ภายในเวลาเท่าไหร่นะครับผมแล้วจะรอดพ้นจากการกลายเป็นเอ่อมนุษย์หิมะไหม
อยากให้เรียกพี่ก็ทำตามที่ผมสั่งนะพี่กาย
โอเคมึงมันเก่าอ่ะกายตกลงกับลีว่ายังไงฮะ
ผมไม่ได้ตกลงใครแต่ผมไม่มีทางเลือก
แต่ทำไมลีเขาขู่คุณ
ผมพูดลอยๆ
เออว่า
ว่าท่านลงหัวกูกลางหลังมึงเลย
เอาล่ะนะ มาดูกันนะครับว่าทีม B จะเป็น B ชุบแป้งทอดหรือเปล่ามาเริ่มครับไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดินมากระเดินมา
เดิมเดิมเทเลยเทเลย
เดิบจ้ำเดิบจ้ำเดิบจ้ำเดิบเอ้ยเดิบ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 
โอเคไป
เดิบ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 
เด็กเด็ก
ได้ได้รอดรอด
โอ้เดรกรับมาได้เยอะแล้วนะเนี่ยเกือบรอดอยู่แล้วเชียวโอ้ยมาโดนคลุกฝุ่นตอนท้ายซะงั้นเลยครับ
พี่ลีไม่เลอะ
นี่แน่มอบความรักและฝุ่นแป้งให้พี่ป๊อตแบบเต็ม steam ไปเลย
ไม่ได้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้
โอ้ยอีกสองรอบก็เต็มแล้ว ได้เยอะมากรอบแรกได้เยอะมาก
มามาปล่อยปล่อย
มาเลย
อ้าวเดรกแอบแกล้งพี่ลีระวังพี่เขาจะเอาคืนนะ นั่นไงเป็นไงล่ะโดนเข้าจนได้เออเอาคืนซะฝุ่นตลบเลยนะเลแสบกันทั้งคู่จริงๆอุ้ย เอาละครับมาดูกันต่อว่าคราวนี้เดรกจะแกล้งพี่ป๊อตด้วยหรือเปล่า แป้งหายไประหว่างทางเยอะแล้วนะครับป๊อตก็ตั้งใจส่งให้ไม้ดีๆล่ะ ดูท่าทางทีมนี้จะเน้นส่งแป้งมาคลุกกันเองมากกว่าส่งลงกระป๋องเลยครับเนี่ยขาวโพลนกันไปทั้งทีมเลยครับแต่ในกระป๋องเนี่ยมีแป้งอยู่นิดเดียวเองอันเนี้ย
เดี๋ยวเข้าเส้นเดี๋ยวเข้าเส้น
เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้ ไป
ป้าบเข้าให้เออโดนไปอีกชุดแล้วครับแหมกวนพี่เขาดีนักเออรอบแรกเนี่ยมันไม่สะใจพอหรือไงเดรกรอบนี้พี่ลีจัดชุดใหญ่ให้เลยกลายเป็นเดรกชุบแป้งทอดไปแล้วครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ชิดแล้ว อย่าอย่า
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
ตั้งใจเทมันให้ดีๆนะเดรกพี่ป๊อตรอรับอยู่แล้ว
ไปได้อีกอีกอีกโอเคมา ได้แล้วมา ยังได้อีกรอบ เยอะมากเยอะมาก ถ้าได้นี้จบเลยรอบนี้จบเลย
อาจารย์เราอย่ายืนเราต้องทำเป็นแบบส่งหมวกพยาบาล
เอาละอีกนิดเดียวเท่านั้นจะปิดเกมได้แล้วล่ะครับป๊อตส่งต่อให้พี่ไม้ดีๆล่ะ
เออไปไปดึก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 
เรียบร้อย เกินขีดมาเยอะเลยใช่ต้องให้ถึงขีดครับ
เก่งมากๆเลย
เก่งมาก
โอ้โหทีมบีกว่าจะเล่นจบเกมนะครับขาวโพลนกันไปทั้งตัวเลยแหละครับแหมแป้งบนตัวแต่ละคนเนี่ยน่าจะเยอะกว่าในกระป๋องอีกนะครับเนี่ย